สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวกลองยามาฮ่านะครับ เป็นกลองคอนเสิร์ตนะครับ ชื่อรุ่น CB-9036 นะครับ รุ่นนี้ก็จะขนาด 38 นิ้วนะครับ เป็นกลองค่อนข้างขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็เรามาดูของเรื่องสีนะครับ สีนี้จะเป็นสีคล้ายๆ สีเลือดหมูนะครับ คล้ายๆกับสีของกีตาร์มะฮอกกานีนะครับ ลายไม้จะคล้ายๆมะฮอกกานีนะครับ แล้วก็ส่วนตรงลูกบิดนะครับ อันนี้เราประกอบให้ นะครับ จะเป็นลูกบิดของยามาฮ่าทั้งหมดนะครับ สามารถล็อกได้นะครับ ตัวกลองนะครับ สามารถที่จะตั้ง หรือว่าจะเอนก็ได้นะครับ อย่างเช่นแบบอย่างนี้นะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ฐานกลองสามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนขยับไปมาได้ เป็นกลองคอนเสิร์ตใช้ในวง เป็นวงออเคสตราหรือว่าจะเป็น วงโยธวาทิตก็ได้นะครับ ตัวนี้ ลูกบิดนี้นะครับ จะเป็นตัวปรับเสียงกลองนะครับ เป็น tuner จูนเสียงกลองทั้งหมดนะครับ ด้านข้างเราจะให้ดูนะครับ ลายด้านข้างเป็นของ Yamaha Made in USA นะครับกลองชุดนี้นะครับ เรามาดูใต้ล่างนี้นะครับ อันนี้คือเรานำเข้ามาจากเราสั่งมาจากศูนย์ Yamaha โดยตรงนะครับ Made in USA นะครับ กลองชุดนี้รับประกัน 1 ปีนะครับ ถ้า โรงเรียนไหนสนใจนะครับ ก็ ถ้าโรงเรียนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถาม ราคากับเราก็ได้นะครับ สำหรับกลองคอนเสิร์ต Yamaha นะครับทางร้านเราก็แถม ไม้กลองให้นะครับ เป็นขนาด CB2 นะครับ ขนาดใหญ่ ใช้สำหรับตีกลองชุดนี้เลยครับ สำหรับกลองชุดนี้นะครับ ราคา 114,000 บาทนะครับ ถ้าโรงเรียนไหนสนใจ เดี๋ยวเราลดราคาให้เป็นพิเศษนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับกับกลองคอนเสิร์ต Yamaha